ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้ครับหจก.เอ็นจิเนียริ่งนะครับก็จะมีการงานต่อท่อนีโอเดรนนะครับก็คือเป็นท่อระบบระบายน้ำใต้ดิน ใต้พื้นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวข้อต่อนะครับของท่อนีโอเดรนนะครับผมก็จะมีทางด้านทำการใส่ต่อทางด้านซ้ายด้านขวาครับที่เข้ากัน วิธีการใส่ก็คือว่าเราทำการใส่ท่อตัวข้อต่อนี้เข้าไปนะครับแล้วทำการหมุนท่อนะครับให้เกลียวมันแน่น พอเกลียวแน่นแล้วก็ทำการใส่อีกด้านหนึ่งใส่เข้าไปก็หมุนเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวได้ดูวิธีการทำนะครับผม ครับพอต่อด้านซ้ายเสร็จก็ต่อด้านอีกด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็หมุนกันเพื่อให้ท้องรางเนี่ยมันอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับผม เพราะว่าตัวใต้ท้องรางของท่อนีโอเดรนนี้จะเป็นตัวแบบท่อตันครับส่วนด้านโดยรอบข้างบนนี้จะเป็นแบบรูพรุนเพื่อที่จะรับการระบายน้ำที่ดีนะครับผม ครับผมอันนี้